ค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะกอ.ร.มน.พิจิตรค่ะจัดพิธีทำบุญสำนักงานใหม่เสริมสิริมงคลและสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน ที่ศาลากลางจังหวัดพิจิตรชั้น 3 ค่ะนางสาวธนียาในพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสเปิดสำนักงานกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิจิตรแห่งใหม่พร้อมได้รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรรองผอ.กอ.รมน.ปลัดจังหวัดพิจิตรอดีตแม่ทัพภาคที่ 3 หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง
ทั้งนี้ค่ะเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่หน่วยงาน และสร้างขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน โดยมีพระเมธีธรรมประนาถเจ้าคณะอำเภอเมืองพิจิตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามหลวง และพระสงฆ์9รูป เจริญพระพุทธมนต์ประพรมน้ำมนต์รับภัตตาหารเพลและเครื่องสังฆทานในโอกาสดังกล่าวค่ะ